สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน <laughs> เออสวัสดีค่ะ บอกเออ
สวัสดีค่ะ
เออน้องไอติมค่ะ
แม่จริงค่ะ
เออ วันนี้น้องไอติมอยู่กับป้าลุงนะคะ คุณแม่ไปสอนหนังสือใช่ปะ แล้วพี่อุ่นไปไหน
ส่งไปโรงเรียน
เอาพี่อุ่นไปโรงเรียน แล้วหนูแล้วหนูเมื่อไหร่จะได้ไปโรงเรียนเนี่ยฮะโตยัง
สามโมง
โอ้สามโมง <laughs> สามโมงเหรอฮะสามโมง เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย เออเห็นได้ วันนี้อยู่กับป้าใช่ป่ะ ฮะ แล้ววันนี้ได้กินไก่ได้กินไก่ยังได้กินไก่ว่ายยัง ฮะกินไก่กินขนม ขนมเทียนขนมเข่ง เห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้จะกินอะไรดีใช่ป่ะ <laughs> เอ้ยทำดีๆที่ทำดีๆทำดีๆทำดีๆ <laughs> มัวอายอย่างนั้นได้ไงอะ อ่ะหนูแนะนำตัวกับว่าหนูชื่ออะไร
ชื่อนางไอติม
เอออะไรนำนำกุลอะไรคะ
อังกุลชนะ
นำกุลพรหมาส บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่บางสะเลค่ะใช่ป่ะ
มันอยู่มันคุณแล่
เออแล้วคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อว่าแม่นุ่น
เออ แล้วแล้วคุณพ่อชื่ออะไรคะ
แม่นุ่น พ่อหนูชื่อว่าพ่อไก่
อ๋อหนูชื่อพ่อไก่แล้วแม่คุณชื่ออะไรคะแม่คุณ
แม่คุณชื่อว่าแม่คุณ
แม่คุณเล็กเออ
แม่คุณเล็กค่ะ
เออแม่คุณเล็กค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
นุ่น
เออพี่อุ่น นะ <laughs> มานั่งปอก <laughs> กระเทียมพอดีหลานมา ปอกกระเทียมกันปอกไหม ปอกกระเทียม
บอก
ปอกได้เปล่า
บอกได้ จังจัง
ปอกได้ไหม วันนี้เขาไหว้กัน ของกินเยอะแยะหมดเลยไม่รู้จะกินอะไร ป้าลุงก็หาผักกินดีกว่านะ กินผักดีกว่าป้าลุง มีแต่หมูแต่ไก่เบื่อเบื่อ นะ เบื่อหมูเบื่อไก่ อ่ะอ่ะ นั่นไปไหน แล้วของป้าลุงไปไหน เอามาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้เดี๋ยวไปโยนไว้ตรงนู้นได้ไง หนูหยิบให้ป้าก่อน มาให้ป้าก่อนนะคะ ดีนั่ง ปอกหอม อืม วันนี้โอ้โหไก่ เป็ด
จะไปขอนแก่น
ขนม อ๋อพี่คอกจะไปขอนแก่นแล้วติมไปด้วยเปล่า
ไม่อยากไป
เอ้าก็เมื่อกี้เขาชวนไอติมไปด้วยไม่ใช่เหรอว่าไปขอนแก่นน่ะ
ชอบไป
เออ ก็ไปขอนแก่นเลยแล้วก็ค่อยกลับกับพี่คอกได้เปล่า หืมได้เปล่าคะ วันนี้ตรุษจีนร้านก็จะเงียบหน่อยเพราะว่า เขาไหว้แล้วก็กินของไหว้กันวันนี้ แขกไม่ค่อยมีมีอยู่โต๊ะเดียว กำลัง กิน ข้าวกันอยู่ เราก็เลยมาปอก กระเทียมเดี๋ยวปอกหอม วันวัน หนึ่งไม่มีอะไรหรอกตื่นเช้ามาอาบน้ำก็ออกมาหน้าบ้าน ทำงานบ้านแบบนี้แหละ ทำนู่นทำนี่ล้างจงล้างจานถูวงถูบ้านอะไร ล้างตรงล้างตู้อะไร ตู้อยู่ข้างหลัง อ่ะก็ยังไม่ได้ปิดตู้ ยังไม่ได้ปิดตู้เล็กนะนะเปิดอ้าไว้เลย ดึงได้ยังไม่รู้นะปลาเห็ดโคน เดี๋ยวต้องเอาปลาเห็ดโคนแช่น้ำ มีปลาเห็ดโคนด้วย ร้องเพลงอะไรอ่ะ ฮะ เอาโทรศัพท์ยาย อยู่ไหนอะจอย ในเป๋า ไอติมหยิบกระเป๋าแม่คุณมาหน่อยดิโทรศัพท์หยิบแบบนี้เนี่ยเนี่ยหยิบมา หยิบเป๋ามาดิ เอามายกมายกมาดูดิว่าใครโทรแม่นุ่นโทรมาเปล่าเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวอาจารย์โทรมาเปล่าเดี๋ยวดู ไม่ยาว จ้าเจ๊ ป้าอยู่ ยายเล็กอยู่ข้างนอกกำลังเดินมาเจ๊เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะไอติมเอาโทรศัพท์ให้แม่คุณ
ใครโทรมา
ป้ายาวโทรมาอ่ะ
อ๋อ
บอกป้ายาวโทรมาค่ะบอกไหม อันแน่
วันนี้ไปยาวก่อนลูกเนาะไอเจมก็แย่งโทรศัพท์ไปใส่หูเขา
เออ
ทำใส่หูเขา
ทำใส่หูทำเป็นจะพูดแหมแล้วก็ไม่พูดแน่
เขาบอกว่าไปยาวไม่ใช่แม่เขานึกว่าแม่เขามาแม่ไปสอนถือ เนี่ยสวัสดีป้าก่อนเร็ว ไปสอนที่โรงเรียนนะไปสอนออนไลน์
อ่ะ ไม่หวัดดีค่ะ
แต่
หนู
เขาเขานะเขารับนักเรียนใหม่
อยากกินลูกอม
อยากกินลูกอมเมื่อไหร่ลูกอมอยู่ไหนอะ
ไง อ๋อปุ๊บเอาไก่มาให้สอง
ลูกอมที่หนูกิน
หมดยังอะ
ตัว
อยู่ไหนอะ
เอาหมูมาให้สองชิ้นทำปูจ๋าให้สิบตัวยังเอาติดมาให้อีกตัวมีสงสัยจะติดหลงมันไงไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ปูจ๋าเด็กทำไม่ให้สิบตัวไม่ให้ไหวเอาติดมาให้นะอีกตัวไม่รู้ว่าตั้งใจยังไง
ได้ยัง
เออน้าทำปูจ๋าได้สิบกระดองไง ทำไม่ไหวให้เขาไปไหวทำกระดองใหญ่ๆเลย เนื้อปูมันครึ่งโลกว่า
เฮ้ยปอกหอมกระเทียมก็ง่วงนอนซะแล้ว
เอามาให้ผลไม้ผลไม้และขนมมาขนมไม่เนี่ยขนมที่จะรับทำมาเลยอร่อยเลยเดี๋ยวดำเลย
นะมีเปล่า
ไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วหนูไปไว้ไหนอะกินหมดยังอะ
เอาทั้งไส้ทั้งไม่ดีบัวกินไม่รู้กี่ห่อแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
เหรอเอออ๋อแล้วขนมเจ๊รักสาว
ไอติม
อ๋อเออเออ
ไอติมกินหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้ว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 สั่งขนมไปไหนที่อยู่
อ้าวแล้วหนูไปไว้ไหนอะ
ไปบ้านเขาเหรอ
ฮะ
ก็ไม่รู้
อ้าว ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนเนี้ย
เออ เออ
วางรถมานี่รถใครมา
อืมน้องเฟิร์นก็ส่ง เขาส่งไก่ใส่แกงมา
รถใครมา
อร่อย
อ๋อรถพี่เนยหนูหยอกไปนะ
เออ
แม่ คอกไปแล้วหนู อ่ารับหลานก่อน
อืม
เดินทางแล้วจ้ะ
เออ
ทางปลอดภัย
โล่งเลยครับพี่จอย
จ้าสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยขับรถดีๆนะเนาะ
ไปเปล่า ครับผมครับ
เขาเขา
ขับไปเรื่อย
ปูพยาวนะเขาคงจะกลับขอนแก่นค่ะ
ฮัลโหลครับพะเยาครับกลับไปเคลียร์เรื่องหอเรื่องรถครับ
ๆขับดีๆนะเนย เออขับไปเรื่อย
ขับไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อันนั้นกินหมด
ลืมอะไรเปล่า ลืมอะไรเปล่า ลืมอะไรทางบ้านบอกโอ้
บอกถูกครับ ก็ไม่ลืมแล้วไปเดี๋ยวพ่อจะไปรับวันที่หกวันที่เจ็ด
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีพี่ก๊อฟพ่อลูกสวัสดีก่อน
ๆเดี๋ยวพี่คอกกลับมา
สวัสดีก๊อฟเราจะไป
เดี๋ยวมาหาไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่คอกกลับแล้วพี่คอกไปแป๊บเดียว
อ่า
บ๊ายบาย
ไปก่อน พี่ป๊อกกลับขอนแก่น
โทรบอกอาเขาตั้งหน่อยลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราไปไปแล้วพี่ป๊อกไปแล้ว
เนยขับก่อน เดี๋ยวก็เปลี่ยนกัน ขับกันเก่งเหมือนกันเลยนะ
เลยที่ยาวหายากนะ
อืมไปหายากอะไร หาง่ายๆไหนหาเจอยังมานี่มาหา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอแล้วจะเจอแล้วเจอแล้ว
เออ อีกหน่อยเดียว <laughs> กดยาวเลยดิ
เออ เจอแล้ว
บ๊ายบาย